สวัสดีค่ะอยู่กับช่องสาวโบสายลุยนะคะ
เออ
ทำดีๆดีขอให้ทำอย่างนี้
แบบทำแบบเออแบบนั้นแหละเอาไหว้ไหว้ไปเองไหว้ไหว้หน้าอกนี่สิไหว้หน้าอกหน้าอกพี่เนี่ยหน้าอกพี่เนี่ย
เดี๋ยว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 
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค้างไว้
เดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่ได้ตรงกลางขยับนี่หนึ่ง
เอาบออันนี้ไลฟ์สดแน่เลย เอาไป ตั้งอยู่สิสดเด็ดนะคะ นี่เราเป็นถ่ายรูป
โอ้ย
ใครติดมาแล้ว
ถ่ายรูปแล้วเราถ่ายรูป
หนึ่งสองน้องนนท์น้องนนท์น้องนนท์ต้อง
หาหน้ามาโน่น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 หาหน้ามา เออทำหน้าแบบอืมกูยืนใหญ่อะกูเป็นใหญ่อะเออตั้งแต่เลย
ต่อไปต่อไปขอเอามือมาจับที่หัวจับที่หัว
จับที่หัว
อ่าไหว้ไหว้อ่า
เออ โอ้ย
หอมหน้าผากเบิ้งน่ะ
บ่ได้บ่ได้บ่ได้
ไปแล้ว สตันไว้ก่อน
อะไร
ไปถ่ายข้างนอก กับพวกพี่นั้น
เออ
ไปแล้วเสร็จแล้ว โอ้เหนื่อยแล้วบ่ได้บ่ได้สากไหวเข้าสัมเบาไหวตัก
เรื่องผมยังไม่ถ่ายกับเขาเลย
เออมาพี่ถ่ายให้โอ้สิได้รับ
อย่าอย่าอย่าตกนะ
เออ พี่รู้อยู่ว่าไอ้มันแพง
ครึ่งแสนนะ
เออ พี่รู้อยู่อ่ะ
ครึ่งแสนนะโอ้ใจเย็นใจเย็น
กดใจบัดนี้เฮากดใจ
กดตรงนั้นแหละ
เอากดลงไหน
กดตรงนั้นแหละมีปุ่มไหนกดตรงนั้นแหละตรงนี้
ตรงนี้ใช่ไหมโอเค
แนวแนวแนวนอนแนวนอน
แน่นอนอ่าคือครั้งแรกในชีวิตได้อบูทูเอ้ย
ความจริง
ไปบอ
ผมอะควรเปลี่ยนจากค่าจ้างเป็นเงินเดือนแล้ว
ไม่
เอาคนเปลี่ยนจากค่าจ้างเป็นเงินเดือน
แค่โฟกัสก่อนฮะเดี๋ยวค่อยชีวิตหนึ่ง
นั่งลงนั่งลง ตัวเองนั่งลงน่ะถูกแล้วเมื่อกี้เอาแหวนเอากล่องแหวนมา
เออทำไมมันเป็นอย่างนี้ล่ะ อ๋อ มันกลับได้นี่หว่า
ห้าสี่สามสอง
เดี๋ยวเกินมันจะมีความรู้สึกแบบโฟกัสได้ดีพี่
เออ เอ๊ะถ่ายให้หน่อยดิ
มันจะเข้าได้หนึ่งแล้วค่อยกดเข้าไป
ถ่ายให้หน่อยแล้ว
พูดวะ
เนี่ยมันจะประมาณเนี้ยมันจะประมาณเนี้ย
เออ
ไม่ไม่ที่เปลี่ยนคือโฟกัสก่อน
เออเออเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
กดเข้าไป
เออเห็นแล้ว เออ สวยสวย
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น
แต่ยายกล้องจำเป็น
กดเอากดเห็นว่าโทรศัพท์
หัวขาด
เอาไหมเอาไหมเอาไหมหัวหัวก็พอ
มวยบอกให้เพลงให้เพลงถ่ายให้หน่อย
โอ้แต่มันนี่กดออกเลย เอาเพลงถ่ายให้ถ่ายให้หน่อย อันนี้อันเมื่อกี้นะ
เร็วเร็ววันเร็วขยับไปขยับไป
หนึ่งสองพี่ติดหน้าพี่อ่ะ
เอาบอ
เอ็งอยากเข้ากล้องเหรอ
หนึ่งสอง
เอ็งอยากเข้ากล้องเหรอ
หนึ่งสองหันหน้าหันหน้าทางนี้นิดนึงเบี่ยงหน้าทางนี้นิดนึง
เอาขาเอาขาออกมาหน่อยโน้ตเอาขาออกมาหน่อย เบียดเออ
น้องนนท์เบี่ยงหน้าทางนี้นิดนึง
หันมาพี่นั่นแหละ
อ่าโอเค
เออ มาพี่บัตรพี่สิไทยแล้ว ไปไปท้ายน้ำนองท้ายน้ำนองเด้อก่อนเด้อบอกกับเปียกแมวก็ลูกไปห้า
ไปอยู่ป่ะ
สี่สามสอง
ผมจะมีตรงกลาง
โอ้ยตรงกลางบ่เออเมียนอยู่ไหม
ตรงกลาง
ห้าสามสอง
ไม่ชัด
ไม่ชัด
เอาดูก่อน
อยากได้รูปหนึ่งรูปสวยๆที่จะไปเลเซอร์แก้ว
ตากล้องก็คิวสุดท้ายครับเพราะมาขายให้แต่คนอื่น
เออได้อยู่ได้อยู่
คราวนี้
อันนั้นอันมืออาชีพอยู่แล้วล่ะ
เดี๋ยวไปเขาหาเขาจะหารูปไปทำไอ้ลูกแก้ว
เอาแบบเอาสุ่มเลยแต่ของร้อนอ่ะเฮ้ยรอเนาะก็ให้สาวเหมียวนะคะ
นะครับแก้ว
อ้าวทำไมนะกดออกเหรอ ให้สาวเหมียวถ่ายเมื่อกี้ได้กี่นาทีโว้สาวเหมียวนี่บ่ได้เรื่องเลยพี่น้องเอ้ย
สอง
หอมดิหอม
ให้ถ่ายกันถ่ายซื่อๆแม่ถ่ายเบาๆร้อนร้อนพี่ร้อนพี่เหงา
เอามือเอามือจับที่อกเนี้ย อ่า
อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศนะคะถ่ายรูปนะคะ
น้องนนท์เอามือเอามือจับจับที่มือ
ก็เก็บไว้เป็นที่ระลึกของตัวเองนะคะ
อ่า ต่ำลงนิดนึงให้เห็นแหวนนิดนึงไม่ไม่ไม่ต่ำมือมือพี่นุ่นอยู่ที่เดิมอ่าจับ
ให้มันเห็นแหวน
มือจับประมาณนี้
อ่า ตอนนี้ช่างภาพก็ไม่ใช่ช่างภาพแล้ว
อ่านี่แหละ
เป็นทุกอย่าง
หนึ่งสองหนึ่งสองต่อไปขอแบบโชว์แหวนโชว์เป็นตรงกลางอ่าเดี๋ยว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 น้องนนท์แตะมือไม่ไม่ไม่มือโชว์มือข้างนี้อ่าอ่ามือที่จับมือโชว์แหวน
พรีเวดดิ้งนะคะเพราะคือน้องเคยถ่ายพรีเวดดิ้งนะคะ ทุกคนน้องก็จะรู้ว่าแบบไหนเป็นแบบไหน
ประมาณแบบโชว์แหวนนะให้ให้ให้แหวนโดดเด่นก็อ่าโอเคจับจับประมาณนี้
อ่าโชว์แหวนโชว์
อ่า
เออโชว์แวน
แหวนหน่อย
ต่ำลงนิดนึงพี่นนท์เอามือตรงนี้ลงมันเกรงเลย
นะคะ แบบเนี้ย
เป็นไรโถมือ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจับพี่โบจับประมาณเนี้ยเนี่ยจับประมาณเนี้ย
อ่าสาธิตให้
อ่าให้แบบ
เฮ้ยเราเคยเป็นแล้วนะ
ดูเลย
เราก็แบบ
มือนี้หักนิดนึง
เออนะ
เออเกรงเลยจับเข้าไปอีกจับเต็มมือ
โอ้ยข่อยละเขินแทนเด้หนอ
อ่านี่แหละใช่แล้ว มือนี้ยกขึ้นนิดนึงโอเค
ตากล่อง
เขายก
คนคนสองคนนี่บอกมึงทำอะไรกูวะเดี๋ยวนะ
โอเค ประมาณนี้แหละ
อ่านะคะ
มันแหวนมันโดดเด่นนิดนึง
เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวทองเราไปไหนพัดงัดออกมาโชว์หน่อยดิ เอางัดทองออกมาโชว์นะ
สองเลย
เออนั่นนะโอ้ยเนาะลูกท้ายรูป
ว่าอ้ายเป็นเสียได้โอ้ย
เอาใส่ไปให้บางอย่างดีท้ายรูปจนมาบ่มีทองเลยโอ้
โอเคหนึ่ง
เออ
เสียดายเด้
สอง อีกภาพหนึ่งหนึ่งสองขอมองตากันหน่อยมองตากันหน่อยหนึ่ง
มองตาแล้วขี้ตาก้อนบักใหญ่
โอ้ยจะยิงทำไมอ่ะหอม
ก็ทำดีๆว่ะ
หอมเลยหอมเลย
หอมเลยหอม
อันนี้ขอหันมามองกล้องแล้วเอียงหัวเข้าหากันอ่า
เอ อ
หอมแม่
จ้างน้องได้นะคะ ติดต่อที่เพจเอ่อไม่ใช่เพจสิ
หน้าเฟซเลย
หน้าเฟซเลยนะคะ อ่า อะไรวะ
ไม่มี
ซื้อซื้อหยังวะ ซื้อเฟซหยังวะ
อืม
ทะทะนี่แหละ
ผมจะอำลาช่างภาพแล้ว
โอ้อย่าเลย ถ้าเองไปแล้วพี่จะเรียกใช้ใคร
เอา ผมมีทีมอยู่
เนาะ
ผมจะทำเวทีแทน
ใครใครก็ไม่เหมือนเพลงจริง ๆ จริง ๆ
ความความความเคยชิน
จริง จริง
ถ่ายข้างนอก
กินข้าวได้
ๆ แล้วก็จบอ๋อยังไม่ได้กินข้าวเช้าเหรอ
กินแล้วพี่
อ่ะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ
ไล่สดกับพ่อจบและล่ะเนาะ
เดี๋ยวพี่ไปเดินดูบรรยากาศ
อ่ะดูเดินก่อนวะเออเดินดูก่อนไป
ไหนอ่ะ
หอมเลย หอมเลย อ่าคลิปนี้ก็
เอ๊ะไฟออกทางไหนเนาะ
อย่าลืม <laughs> กดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe ช่องสาวโบสายลุยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ